แต่เห็นเหมือนกันที่เขาบอกว่าถ้าผู้ชายทำคือคุกคาม ผู้หญิงทำคือน่ารัก กองเขาบีบมาว่าขอให้ดูเป็นคนทะลึ่งตึงตังหน่อย ในบทจริงๆแล้วพระเอกอ่ะเป็นคนมีกลิ่นกายหอม เราก็ไม่กล้าดมด้วย เกรงใจเพื่อนกลัวเปรี้ยว เราต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้ว เราก็คงไม่สาระแนไปดมเนื้อผู้ชาย คือเราดมกันในหน้าที่ อีลูกช่างติก็มีอยู่ ไม่ว่าอะไร คนเรามีอารมณ์หื่นได้ แต่ไม่ใช่ในหน้าที่การงานค่ะ
อ่าก็ดมแค่คนเดียว
ดมอะไรคนเดียว ชื่นใจ
เรียกว่าขายขำตามสไตล์นางเอกสายฮาในละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ปรากฏว่าโบว์ เมลดาสุศรีก็ได้ปลื้มกับเรตติ้งละครเรื่องนี้ที่ดีวันดีคืนเลยทีเดียวล่าสุดสาวโบเปิดใจขณะมาร่วมงานฉลองเทศกาลตรุษจีนปีมะเส็งสุดยิ่งใหญ่และครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์การทูตไทยจีน ณ ศูนย์การค้า เอ็มควอเทียร์ ว่าเจอหลากหลายเรื่องราวจากละครเรื่องนี้ นับตั้งแต่เจอเจ้าที่เจ้าทางมาทักทายให้ได้หลอนกันที่กองถ่ายละครช่องสามหนองแขม ไปจนถึงดราม่าจากภาพฟิตติ้งละครที่กลายเป็นไวรัล เนื่องจากสาวโบทำท่าดมแขนพระเอก “ภณ ณวัสน์” ทำให้มีกระแสวิจารณ์ต่างๆนานา รวมถึงคอมเมนต์เป็นการคุกคามหรือไม่นั้น โบว์ เมลดาบอกว่าคนเข้าใจก็มีและคนไม่เข้าใจก็มาก จึงอยากบอกคนที่ไม่เข้าใจว่าเธอกับพระเอกต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้ว เธอไม่ได้สาระแนไปดมเนื้อผู้ชายถ้าไม่ใช่งาน เธอดมในหน้าที่และดมแบบไม่ได้หายใจด้วย เรื่องนี้แฟนหนุ่มอาเล็กธีรเดชเข้าใจดี และยังขำกับภาพดังกล่าว จนต้องเอาไปโพสต์ในโซเชียลของตัวเองอีกด้วย
ที่เจ้าทางมาทักทายอะไรเงี้ยเออเล่าให้ฟังหน่อย่เออ
ใช คือเราอ่ะดันไปแบบ เล่นพิเรนเอ่อ
เรียกว่าอะไรเออ
อะไรนะ
ต่อต่อยังไง
อ๋อ คือชุดอะมันเป็นผ้าถุงเนาะกระเบนอะไรเงี้ยแต่ว่าข้างในโบอะใส่กางเกงขาสั้นที่ไม่ใช่ที่แบบซับในอะค่ะโบก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะไม่แบบพิเรนอะไรเกินไปก็คือถอดแล้วก็
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่ามันหมดซีนแล้วอะไรเงี้ยเป็นซีนสุดท้ายสี่ทุ่มแล้วอะไรเงี้ยไม่น่าเจออะไรแล้วอะไรเงี้ยขึ้นรถเช็ดหน้า แล้วก็ปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บวนวนวน
เออ
เหมือนมีคนจะโงกหน้ามามอง
จากนอกรถเหรอหรือว่า
ในรถ
อุ้ย
โบก็เลยแบบเฮ้ย เวลาเราล้างหน้ารถเราไม่เคยรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย นี่ล่าสุดเรามาคุยกันเรื่องผีแล้วเหรอ
ไม่ไม่ได้ยินเห็นไปออกรายการไงก็เลย
อ๋ออ่ะใช่ใช่นั่นแหละก็เลยแบบ คนหัวลุกกันไปเปิดไฟกันไปในรถอะไรเงี้ย
มาหรืออะไรอย่างนี้นะ
เราก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใครเนาะก็เลยแบบให้หมอดูอะเขาดูให้ว่า
อ่า
เราเจอผีจริงหรือเปล่าหรือว่าเราคิดไปเองอะไรเงี้ยเขาบอกว่าวันนั้นอะวันที่เจอวันไหนใช่เป็นวันโกน
อุ้ยเหมือนเลยวันนี้วันโกนวันนี้วันพระ
ใช่
เอาวันนี้ก็ต้องเจออีกกันอีก
ไม่เอาแล้วไม่เจอแล้ว
เออ
พอแล้วใครอยากเจอไปเจอมันเลยไปหาพวกมัน
ก็คือก็คือน่าน่าจะเป็นแบบเจ้าที่เจ้าทางจากที่นั่นวันที่เรา
ยังไงต่อ
ใช่เขาบอกว่าอยู่ในแบบสถานที่ที่เคยไปโรงแรมอะไรเงี้ยตึกเยอะๆเขาตามมาเพราะเขารู้ว่าแบบเราตกใจอะไรเงี้ยแล้วก็
ไป
เขาเป็นผู้หญิง ไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่มีข้าวใส่ไม่มีไม่มีอยากไม่ให้ข้าวกินไม่มีญาติอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยให้ไปทำบุญก็ทำบุญให้
บอกสถานที่
เคยเจออะไรแบบนี้ไหม
ไม่แล้วปกติเราเราเป็นคนแบบเป็นคนแบบเขาเรียกว่า
มีเซนส์ไหม
เป็นมี sense หรือแบบเป็นคนชอบทักชอบอะไรอย่างนี้ไหมปากไวอะไรเงี้ย
เซนส์เออ
ไม่ไม่ค่อยปากไวเชื่อปะ
เออ
ไม่เชื่ออันเนี้ย
ทุกคนพูดเหมือนกันหมด
คือเราอ่ะไม่ค่อยทักเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าทักอะเจอแน่ๆอะไรเงี้ยเข้าปงเข้าป่าห้ามทักอะไรเงี้ย
สถานที่ที่ไหนนะที่ที่เราเจอ
ช่องสามหนองแขม
อ๋อ
แบบตรงต้นไม้ที่เขาเป็นแบบว่าเออ ที่เขาไหว้อะไหว้กันแล้วเราไม่ได้สนใจไง
อันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมตั้งแต่เข้าวงการมาที่เจอแบบนี้
ครั้งแรก ก็หลายครั้งแล้ว
อ๋อปกติก็เจอเรื่องแบบนี้บ่อย
นะ
มีบ้างค่ะมีบ้างแต่คน
มีขอเลขมีขอหวยไหม
ฮะ
ขอหวยขอเลข
เคยขอ
ได้ไหม
ไม่ให้
<laughs>
แต่ว่าเออจบ
ก็ได้ไปทำบุญอะไรให้ให้เขาไปแล้วก็จบไป
จบไปกลัวกลัวมากตอนนั้นกลัวมากกลับมาบ้านรีบลอดใต้ขาแม่เลย
ๆอ๋อ
รอดเลยนะ
ลอดใต้ขาแม่
อ๋อแก้เคล็ด
เป็นความเชื่อ อ่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็มีดราม่านิดนึงภาพ fitting หมอแขน
อ๋อ ภาพโปรโมทแขนดมแขน
กล้ามแขน
ในพลเขา
คนที่คอมเมนต์ว่าแบบคุกคามนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่หนูเห็นเหมือนกันที่เขาบอกว่าถ้าผู้ชายทำคือคุกคาม ผู้หญิงทำคือน่ารัก
อ่า
แต่จริงๆอ่ะเอ่อณเหตุการณ์นั้นนะไม่มีอะไรเลยค่ะเราแทบจะไม่ได้หายใจเลยด้วยซ้ำเพราะอากาศมันร้อนมากอะไรเงี้ยหลายๆอย่างมันค่อนข้างจะไม่อวยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ่อทางกองเขาบีบมาว่าขอให้มันแบบ
เออ
ดูพอทะลึ่งตึงตังหน่อยเพราะว่าในบทจริงๆแล้วพระเอกอ่ะเป็นคนมีกลิ่นกายหอม
อ่า อ่า
ใช่ก็เลยเป็นที่มาให้มีรูปนี้
คือเราอะไม่ได้เล่นแต่ว่ามันเป็นใน character
ใช่ค่ะเราก็ไม่กล้าดมด้วย
เพราะว่า
อ่า
เกรงใจเพื่อนกลัวเปรี้ยว
อ่า
มันร้อนก็เลยแบบแค่ทำอย่างเงี้ย
แล้วตอนเราเห็น
เออ
แค่นี้พอ
ตอนเราเห็นแบบว่าคอมเมนต์หรือกระแสอย่างเงี้ย
ฉัน
เกิดแต่ฉันเกิดแต่กู
เออเกิดแต่ฉันไหม
ไม่แต่คน
คนที่รู้ก็รู้คนที่เขาอยากจะแบบ เออเป็นห่วงเอ็นดูตักเตือนเขาก็มีแต่พอเขามีคนอธิบายเขาก็เข้าใจ เราต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้วเราก็คงไม่สาระแนไปดมเนื้อผู้ชาย
เออเรื่องนี้
ถ้ามันไม่ใช่งาน
เออ
คือเราดมกันในหน้าที่
เออ
โอเคนะดมในหน้าที่เนาะ
ดมธุรกิจดมธุรกิจ
ดมธุรกิจแล้วก็ไม่ได้หายใจ
เออ
เราเราน้อยใจบ้างไหมเขาด่วนแบบวิจารณ์เราแบบ
อ่า สี อ่า
ก็มีอีลูกช่างติก็มีอยู่เราก็ไม่ว่าอะไร
อืม
แต่ก็มีคนอธิบายให้ฟังก็ต้องทำความเข้าใจด้วย
อ่าเราชี้แจงเรื่องนี้ให้กับพี่อเล็กยังไงบ้าง
เออมันไม่ต้องชี้แจงเลยนะโพสต์ลงเองเลย
เออ
ชอบ
เขาชอบเลย
เขาบอกเบบี ตลกอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าอะไรก็ให้สัมภาษณ์อะไรเขาก็แบบเขาก็
เออ
ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร
หนูว่าคนเขารู้หน้าที่อะค่ะ เขาไม่คิดอะไรหรอก
อ่า
คนที่เขาไม่รู้ส่วนใหญ่เขาจะคิด แต่เราก็มีโอกาสได้มาพูดตรงนี้ก็บอกไปว่าเออมันเป็นการดมในหน้าที่นะคะ
เออ
เราไม่ได้ เอะอะอยากจะดมอยากจะดมนะคะทุกคน
ได้คุยกับคนเรื่องนี้ไหม
ไม่คุยเพราะรู้สึกว่าไม่มีอะไรนะ ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ย มีแค่บอกว่า ฉันไม่ได้ดมนะจ๊ะอะไรเงี้ย แป๊บหนึ่งเพราะว่าจริงๆมันมีรูปภาพต่อด้วยที่แบบเยพลก็หัวเราะ
แล้วคนก็จะเข้าใจผิดว่าโบหื่นนี้ไงเคลียร์เลย
คนเรามีอารมณ์หื่นได้ แต่ไม่ใช่ในหน้าที่การงานค่ะ
อ่า
เออแยกแยะได้
นะคะ
เพราะดมแค่คนเดียว
ดมอะไรคนเดียว ชื่นใจ